ค่ะวันนี้เรามาตามผลลัพธ์การเรียนรู้ของน้องไนท์หรือนายปณิธานนะคะ ซึ่งเป็นผู้เรียน NON DEGREE ชุดวิชาการขุนโคเพื่อการเลี้ยงระยะสั้นของมหาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ เรียนตั้งแต่ประมาณเดือนมกราคม
ครับ
จำได้ไหมคะ
ครับ
คืออาจารย์สอนอยู่ในห้องเรียนอาจารย์ก็สอนเรื่องของการเลือกซื้อวัวนะคะ
ครับ
น้องไนท์ก็ได้ไปปฏิบัตินะคะ เราไปที่ที่ไหนนะคะ
ตลาดโคกระบือท่าแร่ครับ
อ่าตลาดโคกระบือท่าแร่แล้ววิธีการคัดเลือกวัวที่เข้าขุนให้เป็นระยะสั้นเนี่ยอาจารย์เขาสอนยังไงคะให้เลือกยังไงคะ
เลือกโครงสร้างกระดูกแข้งขาดูลักษณะของโคนหางครับ สายพันธุ์ต้องติดชาโลเล่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วได้มากี่ตัวคะเอาเข้าเรียนโครงการด้วย
เข้าเรียนโครงการสองตัวครับผม
สองตัวเริ่มต้นวันนั้นเนี่ยเราจำได้ว่าเราซื้อวัวประมาณปลายมีนา
ครับผม
สองตัวนั้นน้ำหนักเท่าไหร่คะ
เริ่มแรกมาเลยก็ สี่ร้อยสิบ กิโลครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งล่ะ
สี่ร้อยสี่สิบ กิโลครับ
ตอนนั้นเราเตรียมวัวเราเตรียมยังไงบ้างคะขั้นตอน
เลี้ยงธรรมชาติทั่วไปครับ เอ่อ
อ่าก่อนจะเข้าขุน
มีหญ้า ครับมีอะไรก็ให้กินไปก่อนครับ
ค่ะ
รอเวลาการเข้าขุน ถ่ายพยาธิ แล้วก็ให้ยาบำรุง
แล้วช่วงเวลานั้นหลังจากที่วัวเข้ามาในฟาร์มของเราแล้ววัวสุขภาพดีแล้วเนี่ยเราก็ทำการตอน
ครับผม
ค่ะตอนนั้นตอนเนี่ยให้ให้ใครมาตอนให้คะ
คุณหมอบุญส่งครับครับ
หลังจากการตอนแล้วเราจึงมีการเริ่มขุนจริงๆก็คือช่วงต้นเดือนเมษา
เมษาครับ
จนถึงวันนี้ก็ประมาณ ห้าถึงหก เดือนตอนนี้น้ำหนักวัวอยู่ที่เท่าไหร่คะเราเอาเข้าโรงเชือด
คร่าวๆนะครับ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ครับ
ค่ะหกร้อยห้าสิบนะคะแต่อาจารย์วัชริศประเมินเมื่อกี้หกร้อยเก้าสิบ
ครับ
<laughs> นะคะแล้วก็น่าจะอยู่ในคุณภาพเกรดเนี่ยเกินสามแน่นอนเราจะไปวัดคุณภาพซากกันและหลังจากบ่มเจ็ดวันนะคะเราก็จะได้ราคาของเนื้อนะคะที่เป็นราคาเนื้อตัดเกรดจากร้านนะคะซึ่งร้านที่รับซื้อก็เป็นร้านที่อยู่ในเครือข่ายของเราเองนะคะที่มีเป็นผู้ประกอบการที่ทำความร่วมมือกับชุดวิชาเรียนนะคะซึ่งก็จะรับซื้อวัวของผู้เรียน NON DEGREE ชุดวิชานี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ให้ราคาที่เป็นราคาตัดเกรดด้วยนะคะการจัดการฟาร์มเรื่องอาหารนะคะเรื่องอาหารนี่เราจัดการยังไงคะตอนที่เรียนอยู่ที่ห้องเรียนกับภาคปฏิบัติที่มหาวิทยาลัยค่ะ
การให้อาหารนะครับ ตอนเช้าช่วงแรกๆเราก็ให้ชิมลางดูก่อนนะครับ ให้ว่าเขาสามารถกินได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ของผมคือใช้การสังเกตเขาชอบกินแบบไหนครับ แล้วก็กินปริมาณมากแค่ไหนครับ
อ่า
เริ่มต้นก็อยู่ที่ สอง กิโลครับ สูงสุดที่ ห้า กิโลครับ ต่อหนึ่งคาบครับ
แล้วตอนที่บอกว่าสูงสุดห้ากิโลเนี่ยใครเป็นคนบอกคะใครเป็นคนบอกให้ให้ทำแบบนี้คะ
มี ก็ฟังจากที่อาจารย์สอนมาด้วยนะครับ
อ่าจากอาจารย์นะคะอาจารย์คนไหนคะ
ครับ อาจารย์ อาจารย์วิทย์ครับ
อ่า อาจารย์วิทย์นะคะ อาจารย์วิทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นผู้สอนโดยตรงเลยก็คือเป็นผู้สอนเกือบทุกๆเรื่องในการขุนโคเพื่อการเลี้ยงระยะสั้นนะคะ
ครับ
หลังจากให้อาหาร ห้า กิโลแล้ว ระหว่างทางที่เราเลี้ยงเนี่ย เราเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วปรึกษาอาจารย์วัชรวิทย์ยังไงคะ
มีช่วงหนึ่งนะครับวัวไม่ไม่ยอมมาใกล้อาหารเลยนะครับ เกิดจากการที่เขาเจ็บจมูก ผมก็ไม่ได้สังเกตดูว่าเชือกเขาบาดจมูกของเขาครับเพราะอัตราการเจริญเติบโตเขาขึ้นรวดเร็ว
ค่ะ แล้วไง แล้วก็ส่ง ส่งแจ้งปัญหาไปให้อาจารย์อาจารย์บอกว่าไงคะ
ครับ ครับ ให้ดูตรงภาพรวมนะครับ ว่าตรงคอตรงอะไรผมส่งภาพให้ดูนะครับ แล้วอาจารย์เห็นว่าเชือกตึงหน่อยๆครับ ก็
ค่ะเชือกนี่รัด รัดคอเพราะว่ามันอ้วนขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
มันอ้วนขึ้นจากการขุนของการเลี้ยงของน้องเนี่ย อ่า ให้วันละ สองกิโล สามกิโลขึ้นไปเรื่อยจนวัวมันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
จนทำให้บริเวณที่เป็นเชือกเนี่ยรัดคอ วัวก็จะไม่กิน เพราะมันอึดอัด
ครับ
แล้วมันก็เจ็บด้วยนะคะ
ครับ
ดีไม่ดีอาจจะเป็นแผลด้วย ถ้าเป็นแผลก็ต้องทำการรักษา วันนั้นเป็นแผลไหมคะ
เป็นครับเป็น
อ๋อ เป็นแผล อ่า ทีนี้อาจารย์แนะนำยังไงต่อ
ผ่อนเชือกออกนะครับเขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
อืม จะเห็นได้ว่าช่วงระยะเวลา ห้าถึงหก เดือนที่เขาได้ดำเนินการปฏิบัติจริงนะคะ โดยชุดวิชาเนี่ยจะมอบหมายนะคะ แล้วเก็บคะแนน เก็บทั้งคะแนน เก็บทั้งชั่วโมงการปฏิบัติจากการเลี้ยงของเขาที่ฟาร์มของเขาเองนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เอ่อ ชุดวิชาได้ให้ความสำคัญคือเน้นปฏิบัติจริง เรียนในห้องเรียนแล้วนำไปใช้จริงนะคะ และสำคัญก็คือเกิดรายได้จริงนะคะ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่วัดเกรดเนี่ยแล้วเนี่ยน้องเขาจะได้เงินจากการ เอ่อ ขายวัวนะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวอีกช็อตต่อไปเราก็จะมาบอกว่าเฉลยว่าน้องได้เกรดเท่าไหร่และได้เงินเท่าไหร่และรวมไปเสร็จแล้วต้นทุนในการเลี้ยงเป็นเท่าไหร่นะคะ และจากการที่วิเคราะห์เรื่องการเลี้ยงทุกอย่างแล้วเนี่ย อนาคตเราคิดว่าเราอยากเลี้ยงต่อไหมคะ
เลี้ยงต่อแน่นอนครับ
อืม เพราะอะไรถึงว่าแน่นอน
ก็เป็นทั้งอาชีพเสริมได้ด้วยครับ แล้วก็เป็นอาชีพหลักก็ได้ครับ อยู่ที่การวางแผนการจัดการของเรา
สำคัญอย่างหนึ่งคือในรายวิชานะคะ การจัดการฟาร์มและอาหารโคเนี่ย อาจารย์วัชรวิทย์ก็พาผู้เรียนเนี่ยดีไซน์หรือออกแบบอาหารโคขุนที่มีความเฉพาะสำหรับโคที่จะเลี้ยงระยะสั้นนะคะ แล้วก็สูตรพิเศษแล้วก็เน้นคุณค่าทางอาหารโภชนะให้ครบถ้วนนะคะ ผู้เรียนทุกคนเนี่ยจะได้นำอาหารชุดนี้มาเลี้ยงกับวัวของตัวเองด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือต้นทุนนะคะ ทางมหาลัยไม่ให้ฟรีนะคะ และเดี๋ยวตอนที่การขายวัวออกมาปุ๊บเราจะมาดูว่าต้นทุนที่เขาใช้ในเรื่องการซื้ออาหารกับต้นทุนของการเลี้ยงโคนะคะ แล้วก็ค่าแรงงานต่างๆ น้องก็สามารถคิดได้นะคะ และสุดท้ายหนึ่งตัวเขาได้กำไรเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาการเลี้ยง ห้าถึงหก เดือน ติดตามต่อไปค่ะ